สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ทองคำก็มองขึ้นอยู่เนาะขึ้นคือแบบไหนนะครับ ขึ้นคือแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ครับหนึ่งขึ้นนะครับกำลังขึ้นอยู่เลย นี่ นะครับ ขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ นะฮะเอ่อไอขาขึ้นตรงเนี้ยไอขาขึ้นตรงเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย ขึ้นไปไหนนะครับ ภาพใหญ่นะ ทั้งหมดนะครับ วายผมลบผิดนะ ทั้งหมดนะครับไอ้นี่คือภาพย่อยที่เราจะเทรดกันนะ ขึ้นอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูภาพใหญ่พาทัวร์ภาพใหญ่นิดนึงว่า ไปถึงไหนนะครับเนี่ยดู time frame day นะ ผมจะพาไปดูนะครับ time frame day เนี่ยอันนี้คือภาพที่ผมมองว่าจะไปถึง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลบ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีสีแดงแล้วกันเนาะ ที่ผมมองจะไปถึงใน time frame day นะครับ คือจุดนี้ครับหนึ่ง วัด wave สามเลยครับสาม extension นะครับ นี่นะครับ สองแปดแปดสองโอเคไหม สุดสองแปดแปดสองอาจจะย่อแรงนะครับ สองแปดแปดสองนะภาพใหญ่นะสองแปดแปดสอง โอเคไหมครับภาพใหญ่นะใหญ่ๆมากๆเลยสองแปดแปดสองนะครับทีนี้ จุดที่เราจะเทรดกันคืออะไรนะครับ นี่เราเทรดกันภาพนี้ครับ เนาะภาพนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดมองตามภาพนี้นะครับเรามาดูเป้าของเรากันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะตรงนี้มีสี่ชั่วโมงด้วยนะครับ แบบนี้เป็น demand สี่ชั่วโมงนะอาจจะเละนิดนึงเนาะเพราะว่า มันซ้อนกันหลายโซนจนเออ นะครับนี่ ตรงนี้เป็น demand สี่ชั่วโมงนะครับ นี่ตรงบริเวณนี้ action ไปแล้วด้วยนะ นะครับนี่ สองเจ็ดเก้าห้านี่นะครับปลายไส้พอดีเลยนะครับ ลบให้ดูนะว่าตรงไหน แบบชัดๆเนาะ นี่ ที่กำลัง action อยู่เนี่ยครับสองเจ็ดเก้าห้านะครับ นี่ เก็บ ที พี นี้เลยนะสองเจ็ดเก้าห้านะครับ action แล้ว นะครับอ่าดูจุดนี้นะขึ้นได้อีกนะครับขึ้นได้อีกยังไม่จบเท่านี้นะ ผมดูให้นะครับขึ้นได้อีกนะครับ ขึ้นได้อีกนะครับ ขึ้นได้อีกคือ นะครับเดี๋ยววัดเป้าให้ดู ตรงนี้นะครับเป็น หนึ่ง สองสามตรงนี้ สามนี้สุดละนะครับเนี่ยย่อ นะครับเดี๋ยวมันจะมีขึ้นห้านี่ wave wave ห้าตรงนี้เห็นที่ผมหมุนหมุนไหม เออเดี๋ยวจะขึ้น wave ห้าตรงนี้นะครับซึ่งมันต้องรอย่อสี่ก่อนนะ นะครับผมไม่ชัวร์ว่าสี่มันจบหรือยังนะ ถ้าจบแล้วก็จะ เนี่ยขึ้นไป intersect กับข้างบนเลยสองแปดแปดสองเนี่ยนะครับ เออได้ประมาณนี้สองแปดแปดสองข้างบนเลยนะครับ เออแต่แถวนี้สองแปดแปดสองถึงสองแปดแปดหกเนี่ยเป้าหมายเขานะครับ โอเคนะครับ มองว่าย่อแบบนี้นะครับย่อเนี่ยนะจุดจุดที่เข้าเทรดได้ก็คืออะไร จุดแรกคือจุดนี้เลยนะครับที่ราคาอยู่ณปัจจุบันนะครับ จุดนี้เลย นะครับเข้าเทรดได้นะครับ จุดปัจจุบันก็คือตรงนี้นะครับ เพื่อเด้งขึ้นไปนะครับ จุดแรกเนาะ จุดต่อมานะครับ <coughs> โอเค จุดต่อมานะครับ ก็คือโซนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือกรณีที่เขาย่อลึกนะครับ ผมก็มองว่าโซนด้านล่างยังเข้าเทรดได้ นะครับเป็นโซน wave สี่แต่เดี๋ยวต้องวัดอีกทีนะ เนี่ยต้องวัดอีกทีเพราะมันอาจจะย่อ ย่อมาใน pattern นี้นะครับ อาจจะย่อมาตรงนี้ เออ ถ้าเกิดย่อย่อมาถึงตรงนี้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมวัดอีกทีว่าเข้าราคาเท่าไหร่ให้สวย นะครับหรืออาจจะมาเล่นโซนนี้เลยก็ได้ นี่สองโซนนะครับ เดี๋ยวผมต้องวัดอีกทีถ้ามันย่อเนาะ แต่ถ้ามันไม่ย่อก็จะเด้งขึ้นมาจากโซนนี้ทำ new high ใหม่อีกรอบเลย ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเทรดทองคำ นะครับ โอเคไหมนะครับ ทีนี้ นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากนะสำหรับนักเทรดก็คือให้เราเนี่ยนะครับเทรดแบบไม่สวนเทรนนะครับเนาะเออเราเราอย่าหา sell นะครับ คือถ้าเกิดมัน confirm buy แล้วนะครับมันมัน confirm ว่าขึ้นอยู่เนี่ย นะครับ เราก็ไม่ควรเล่น sell เลยนะครับ ถ้าเล่นหน้าไหนที่แบบอ่ะหลับตากดก็ชนะเนี่ยนะครับ ตามเทรนยังไงก็ชนะนะครับ เช่นเออตอนนี้ตลาดเฉลยแล้วว่าเป็นหน้า buy ใช่ไหมครับ เราก็หลับตากด buy ไปยังไงก็ชนะนะครับ แต่แต่ไม่แนะนำเนาะให้มี เอส แอล ด้วยแหละดีแล้ว นะครับ แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนสวนเทรนนะครับ คือ trend is king นะครับ ผมทำสอนไว้หลายคลิปแล้วก็อยากไปเรียนนะครับ โดยเฉพาะเออเจ็ดวันปั้นพอร์ตพันเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้จะเป็นคอร์สพื้นฐานที่ผมทำไว้สอนเลยนะครับ ใครยังไม่ได้เรียนก็เรียนนะครับ แค่เปิดพอร์ตฝากเงินครบ สามร้อย เหรียญนะ คุณสะสมครบ สามร้อย เหรียญคุณได้เรียน เจ็ด วันปั้นพอร์ตพันเปอร์เซ็นต์นี่คือพื้นฐานของเรื่องเทรนด์นะครับเนี่ยตลาดเทรนด์ชัดแบบนี้เทรดง่ายนะครับ เราทำกำไรได้อย่างชิวๆสบายๆเลย โอเคไหมครับ ก็อยากจะฝากไว้เรื่องนี้นะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ใครอยู่ใน เจ็ด วันปั้นพอร์ตพันเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อย่าลืม อย่าลืมที่จะเข้าไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ ทองวันนี้ อ่ะแนวแนวทางนะ จะประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปทบทวนกันเนาะนะครับ เจอกันนะครับ เดี๋ยวผมกลับจากญี่ปุ่นละนะครับ ก็น่าจะได้เห็นหน้าแล้วก็มีไลฟ์สดสอนกันติวกันเหมือนเดิมนะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ